เจ็ด นักฟุตบอลระดับโลกที่คุณยังไม่รู้ว่าเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เธียร์รี่ อองรี หรือเตียรี ดานิเอล อองรี เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นผู้ฝึกสอนและอดีตนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติเบลเยียม อองรีนั้นเกิดที่เมืองเลลูลิส จังหวัดเอชอน ย่านชานเมืองปารีส นักฟุตบอลดาวยิงผู้นี้นั้นได้ผ่านหลากหลายสโมสรชั้นนำของโลกมา ไม่ว่าจะเป็นโมนาโก ยูเวนตุส หรืออาร์เซนอล ซึ่งเขาได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามและให้เหตุผลว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ตรงใจกับเขามากที่สุด ฟรองค์ ริเบรี เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งปีกให้กับฟิออเรนติน่าในลีกซีเรียอา เป็นที่รู้จักกันในด้านฝีเท้า พละกำลัง ทักษะการผ่านลูกที่แม่นยำ ยังมีการอธิบายถึงตัวเขาว่าเป็นผู้เล่นที่รวดเร็ว มีเล่ห์เหลี่ยม และมีความสามารถในการเลี้ยงลูกที่ยอดเยี่ยม สามารถที่ควบคุมลูกบอลได้อย่างดี ในปี สองพันสาม จากการพบรักกับภรรยา และด้วยความศรัทธานั้น เขาได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามตามภรรยาของเขา และเขายังปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างครบถ้วนตามหลักการอิสลาม อีริก อบิดอล เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสเชื้อสายมาร์ตินิก ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองหลังซ้ายหรือกลาง ในสโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนา และฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศส อบิดอลเคยได้รับการตรวจพบเนื้องอกในตับและเข้ารับการผ่าตัดในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เขากลับลงสนามช่วยทีมบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม อาบิดอลได้รับเกียรติเป็นผู้ชูถ้วยชนะเลิศเป็นคนแรกของทีม และอาบิดอลนั้นยังเป็นนักฟุตบอลอีกคนหนึ่งนั้นที่หันมารับศาสนาอิสลามเป็นศาสนาของเขา เอ็มมานูเอล อเดบายอร์ นักฟุตบอลชาวโตโก เกิดที่เมืองโลเมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มีชื่อเต็มว่า เซยี่ เอ็มมานูเอล อเดบายอร์ ปัจจุบันเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งศูนย์หน้าของคริสตัลพาเลซ เอ็มมานูเอล อเดบายอร์ เคยเล่นให้กับสโมสรในยุโรปอย่างเมส โมนาโก และอาร์เซนอล ที่สร้างชื่อให้เขา จนได้รับการโหวตให้เป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทวีปแอฟริกาในปีคริสตศักราช สองพันแปด นิโคลัส เนลกา เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ ประเทศฝรั่งเศส เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพเมื่ออายุ สิบหก ปีกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมง ได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพในการยิงประตูเป็นอย่างมาก เขาได้รับใช้ทีมชาติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันสิบ ในทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ เป็นยอดดาวซัลโวสูงสุดของ เอฟ เอ คัพ เมื่อปี สองพันเก้า ทำประตูรวมมากกว่า หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีก เขาให้เหตุผลในการเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามว่า อิสลามนั้นทำให้ผมได้เข้าใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้าได้มากยิ่งขึ้น แดนนี่ บลัม ยอดนักเตะชาวเยอรมนี ซึ่งเล่นในลีกรองของเยอรมนี เขาได้หันมารับศาสนาอิสลามในปี สองพันสี่ โดยเขากล่าวว่าเขาละหมาดวันละห้าครั้ง และอิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่งความหวัง เป็นความแข็งแกร่งของเขา อีเมกา อิซูอิโก อดีตนักเตะชาวไนจีเรีย เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นยอดอดีตนักฟุตบอลยอดเยี่ยมที่เล่นตำแหน่งกองกลาง เขายังได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไนจีเรียในฟุตบอลโลก เขาจัดการอาเบียวอริเออร์ครั้งสุดท้ายในฐานะโค้ชทีมฟุตบอลในปี สองพันสิบสอง เขาได้รับแรงบันดาลใจในการนับถือศาสนาอิสลาม เพราะประวัติของศาสดา Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะที่เขานั้นเป็นโค้ชของ Muhammad สปอร์ติ้งคลับในบังกลาเทศ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ยอดนักเตะระดับโลกนะครับที่หันมานับถือศาสนาอิสลาม ก็ทางทีมงานเราก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นช่วยดูอาให้กับนักเตะเหล่านี้ให้เขานั้นมีอีหม่านและความศรัทธาที่แข็งแกร่งนะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปเราเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ